ค่ะวันนี้อยู่กับช่อง ไม่ต้องบอกก็รู้อ่ะ
Mr.สอง Channel
เรามากับมิสเตอร์น็อตนะครับ วันนี้เราจะไปดูห้างแล้วต่อ หลังจากที่ไม่ได้มาสักประมาณ2-3 วัน เฮ้ยแมววัสโบ
แม่วัด แม่วัดบอ
ไป
เราจะไปดูห้างของเรากันนะ ที่ เราไม่ได้ไปมากี่วันนะ
2-3 วันได้
หนาวพันรองเท้า โอ้ยเจ้าแม่เป่าแก้ว
อ้าวพี่อ๋อ
เออทำพังนะ
ไม่รู้ เฮ้ยกูว่าวันเนี้ยไม่ต้องมีไอ้ธันวามา ทำไมไม้ถึงแยกส่วนได้วะ อันเนี้ย
น่าละสิ
แล้ว อันนู้นกูปักไว้แน่นเลยนะ
อาจจะเป็นพลังงานบางอย่าง
เดินไปดูไหม ก็ว่าไอ้เหี้ย น็อตถือกล้องให้หน่อย ทุกคนแป๊บหนึ่งวางมัน
โอ้ย หมด หมด หมดครับทุกคน หมดเลย หมดแดง หมดแดงซะด้วย โอ้
สโวสปีด
แม่วัดครับ แม่วัดแม่วัดแม่วัด แม่วัดครับพี่เด้า แม่วัด ดูพวกแมว หุ้มแมว
นี่ครับเข็มขัดคิงบ็อกซิ่งของผม
ผมขัดเข็มบ็อกซิ่งโอ้ย
นี่เข็มขัดคิงบ็อกซิ่ง เอาเข็มขัดคิงบ็อกซิ่งก็อยู่เนี่ย
จริงๆนะห้าง ผมว่าจะสร้างตรงนู้นนะแต่ผมปีนไม่ถึง
เข็มขัดคิงบ็อกซิ่ง มันกระจอกเลย
ผมก็เลยจะเอาเรือบนเนี้ย ไปขึ้นตรงนู้นนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ใครจะยกเรือคนเดียวได้
ไม่ไปนอนต่อไป แมวดีกว่า เฮ้ยตอนนี้ภารกิจเราก็คือ
เดินเล่น
ดำน้ำไงพี่
สอง ถ้าเรามีไฟแช็กสักอันนะ จุดปุ๊บโพ่ง ว่าเจอแมวเป่าอีกแล้ว แมวเป่านะ วันนี้เป็นวันชิวๆชิวๆของเรานะครับ เป็นวันชิวๆวันที่
น็อต
ชิวๆของเรา ที่ไม่ใช่ อาอายอายอายโอชิโรนิลาตินายชิมันโตมันเองละ ชงเม
ได้พอดีเลยไอ้น็อต ที่ผ่านแล้ว
เป๊ะ
ขอคัดด้วยเพียงเท่านี้ก่อน
เอ๊ะติดจะติดปะ
อ้าว ปกติครับของบ้า ไม่ใช่ กำเนิดไปเลย เอาปะ เอาปะ กำเนิดไปเอ้ย
มันตายไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่แล้วก็จะให้มันกำเนิดนะ
ปลุกชีวิตนะ
แบบ
โอ้ย
กิมมี่เช็คกำลังกำเนิด จะโดนคุมกำเนิด
เนี่ยเราปะอ่อนแปลว่าไอ้วาต้องมา
เดี๋ยวว่ามันมากำเนิดมัน
ใช่เหรอ เออ คุณเห็นกองขยะนั่นไหม
ได้ไหม
เราลองเดินไปดูกัน
หางานให้พวกกูทำอีกแล้ว
อาจจะมีของมีค่า ที่อาจจะถ่ายคลิปได้
ไอ้น็อตเดินเบาๆ
โอ้ตรงนั้นเหรอเจอละ
มึงเจออะไรวะ เอากูเจอแล้ว เร็วไอ้สัตว์เร็ว
ไม่ เอาเชือกเอาไปดูสองหัว
เฮ้ยไอ้น็อตจำอันนี้ได้ปะ ระเบิดจิ๋วของเราไงเนี่ย มึงดูนี่มีรอยแตกด้วย
ไอ้ตอนนั้นยังไม่ทำ YouTube เลยนะ ตอนที่เล่นระเบิด
นี่ไอ้น็อตถือกล้องหน่อย
ดูนะ มับเขาให้ เอากล้องไป
ไอ้สัตว์ถ้าโดนรถพี่เขากูวิ่ง
พูดจริง อุ๊ย ไม่สองคือ เพลงนี่เว้ย ตอนนั้นไงสอง
อายอายอาตื้อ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 อายอายอา ฮะ เอาไว้ให้ทันวาดิ
ขึ้นสนิมหมดแล้ว นี่ก็คือสิ่งที่ผมเจอ
เงียบ เงียบ
โอ๊ย
ไอ้สัตว์เงียบ ไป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  ไอ้ยอนมาดิ ได้ของเล่นเอาไปโลดเล่น ดูว่าใส่ไปแบบนี้ดิ
เรียบร้อยหรอปรับปล่อยมา ติดยังวะ
คือลูกอะไรก่อน
ลูกพีช
ไม่น่าใช่
ใช่มันไม่ติด
วิสุ ไม่เนี่ยกระเบื้องแบบนี้เลยที่กลัวไปพูดมีดอะ
อืม
ไม่กลัว เออสรุปวันเนี้ยจะทำอะไร
ไม่รู้ว่าเดินเล่น เอ้ยไปเดินทางไกลบ้างมันจะมืดแล้ว
ไม่ ตอบคนเดียวเลยไม่
หรือเล่นไอ้นี่ดีก็เอ้ยมังกรพ่นไฟ
แล้วแต่ กูว่ามีดีกว่านั้นว่ะ เล่นกับติม
โอ้โห ดีตรงไหน งั้นไก่หรืออะไรวะ
ไก่ไป
โผล่หัวมาด้วย เฮ้ยสอง มันไปตรงคนเห็นแน่นอนไอ้ตอนนั้นเดินมาชนแมวแต่แมวทำเงี้ย เดินไปไหนดี
จะเล่น
ก็คือคลิปนี้คือเดินเล่นชิวๆ
ได้
สองแก้มแมวอ่ะ ไม่รองเท้าใคร
เฮ้ยเล่นเปตองไหมเปตองมะม่วง
งูอะไรวะ
เปาะรอบเดียวกูได้
แม่นเคยมาเลย
คดีคาดาคดีคาดาว มามีลงมาทำมาก่อน
ดูมันนะ
แล้วแต่
เดี๋ยวนี้ไปทำมะม่วงกิน
มะม่วงก็น่าสนอยู่แต่ไม่
คลิปหน้าดีกว่า คลิปหน้า
ไม่คลิปหน้าเล่นเกมไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ วันนี้เป็นวันเดินชิวๆของพวกเราดูว่าเราจะเข้าไปถ่ายในเล้าไก่ <laughs> เดินสำรวจไหมตรงนู้นอะ
ไม่
นู่นไก่โขมโหฬารเลย ไปไหม
อยากเล่น
ฮะ
อยากเล่นบอล
เล่น
เล่นบอล
เล่น
เล่นตรงไหนตรงนี้ไหม
ไม่รู้
ตรงนี้ดีกว่า
ยังไม่เล่นว่าเดี๋ยวค่อยคลิปหน้า
โอ้โห คลิปหน้าเล่นเกมนะเพื่อน
คลิปหน้าของคลิปหน้า
คลิปหน้าของคลิปหน้า ไอ้นั่นนะเดินทางไกล